สิทธิประโยชน์ประกันสังคม 7 กรณีที่พนักงานทุกคนควรรู้ 1. กรณีเจ็บป่วย
น้ำเต้าหู้มาแล้ว พี่ ไม่สบายหรอ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้คันเนื้อคันตัวจังเลยจ้ะ
ไม่ได้นะพี่ต้องไปหาหมอนะพี่ลูกจ้างแบบเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะยังไม่ถึงตาย
อีกอย่างนะเรามีสิทธิ์คุ้มครองหายห่วง
ถูกต้องนะคะ และ 3 ข้อง่ายๆค่ะ ที่คุณครูอยากจะแนะนำให้ผู้ประกันตนรู้จักไว้เลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เพียงแค่คุณจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า 3 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนนะคะ ข้อ 2 ค่ะ สามารถเข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านได้ โดยเช็ครายชื่อได้ที่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม แอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคม หรือโทรสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุ ท่านสามารถเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อนได้นะคะ และรีบโทรติดต่อไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์เลยค่ะ หรือจะสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ แล้วนำหลักฐานมายื่นเรื่องเบิกคืนได้ ตามอัตราที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดแหมเกือบลืมไปนะคะ ในกรณีทันตกรรมค่ะ คุณครูก็แนะนำให้เบิกได้เหมือนกันนะคะ
เห็นไหมพี่รีบไปหาหมอด้วยล่ะแค่พกบัตรประชาชนแค่นี้ก็ใช้สิทธิ์ได้ละ
นี่ไงบัตรประชาชนพี่ <coughs> ถ้ารู้อย่างเงี้ยพี่ไปนานแล้วจ้ะไปไม่ไปพี่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มากินข้าวก่อน
2. กรณีทุพพลภาพ
โอ้ย นี่ยังโชคดีนะเนี่ยพลาดไปอีกนิดเนี่ยถึงก็ขาขาดเลยนะพี่
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาขาไปถูกับพื้นถนนหรอก สิ่งที่พี่ตั้งใจคือซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เธอแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันล้มอะสิโอ้ย แล้วไม่ได้ทำงานแบบนี้นะโอ้ยเอาตังค์ไหนใช้อ่ะ
ในกรณีนี้หมอมะเฟืองอยากแนะนำว่า ถ้าเราเป็นผู้ประกันตนสามารถรับสิทธิประโยชน์ในกรณีทุพพลภาพ กรณีทุพพลภาพร้ายแรง คุณจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละ 50 ของค่าจ้างตลอดชีวิต ในกรณีทุพพลภาพไม่ร้ายแรง คุณจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ตามหลักเกณฑ์และระยะเวลาตามประกาศกำหนด ค่ารักษาพยาบาลและค่ารถประกันสังคมเขาก็จัดให้ด้วยนะคะ สำนักงานประกันสังคมดูแลขนาดนี้แล้ว หมอก็อยากจะแนะนำให้คุณช่างเนี่ยมันกินยาดูแลตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ได้เวลาคุณหมอแล้วค่ะ ได้เวลาที่หมอจะขอออกเวรก่อนนะคะ
ดีนะเนี่ยที่โรงงานพี่เขาเข้าประกันสังคมนี่แหละสิทธิที่ลูกจ้างแบบเราควรจะมี
จ้า ไปกินข้าวกินยาจะได้หาย
จ้ะเดี๋ยวพี่ตามไปเนาะ
เอ้าเดินมาสิพี่
ได้
นั่งอยู่ทำไมอ่ะ
เดินไม่ได้กลับมาก่อนกลับมาก่อนเมียจ๋าหัวอยู่ข้าวมา
3. กรณีเสียชีวิต
คนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ คนที่จากไปเขาไปสบายแล้ว ในกรณีที่ผู้ประกันตนตายสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินให้กับผู้จัดการเรื่องงานศพ 40,000 บาท และนอกจากนี้ยังจ่ายเงินสงเคราะห์ให้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจะจ่ายให้กับบุคคลที่มีชื่อระบุอยู่ในหนังสือรับเงินสงเคราะห์กรณีตาย หากไม่มีหนังสือระบุต้องนำเงินสงเคราะห์มาเฉลี่ยคืนให้กับบิดามารดาสามีภรรยาหรือบุตรในจำนวนที่เท่ากันนะคะ พี่เสียใจด้วยจริงๆนะคะ
ได้ยังอะพี่ แหมให้ซอยหอมแค่เนี้ยนานจริง
ได้แล้วจ้า
ยังไม่ตายเหรอคะ แค่ซอยหอมเหรอคะ อ๋อ ที่พี่มะเฟืองบอกเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะคะเผื่อจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคต พี่มะเฟืองขอตัวก่อนนะคะ
4. กรณีคลอดบุตร
4,000
ทำอะไรอยู่จ้าที่รักไม่ยอมไปพักผ่อนเนี่ย
ใกล้คลอดแบบนี้เมียก็ต้องทำ checklist เตรียมความพร้อมใกล้คลอดสักหน่อย ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เธอนี่เป็นคนรอบคอบจริงๆเลยนะจ๊ะที่รักแต่พี่จะบอกให้เธออุ่นใจไปเลยพี่เนี่ยจะช่วยค่าคลอด 13,000 จ้า
13,000
พี่จะช่วยค่าคลอดพี่ช่วยที่ไหนจ๊ะ เพราะนี่คือสิทธิประโยชน์ของสำนักงานประกันสังคมที่มอบให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก็สามารถเบิกสิทธิประโยชน์ค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายได้ 13,000 บาทต่อการคลอดบุตร 1 ครั้งนะคะสำนักงานประกันสังคมเราดูแลผู้ประกันตนตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะคะผู้ประกันตนสามารถเบิกค่าฝากครรภ์ได้ 1,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนหญิงจะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีการหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นระยะเวลา 90 วันนะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้สำหรับบุตรคนที่ 1 และคนที่ 2 เท่านั้นนะคะที่สำคัญกรณีสามีและภรรยาเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่สามารถใช้สิทธิ์ได้เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะจ๊ะ รอบนี้ใช่ของเขานะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เงินส่วนนั้นน่ะ ฉันไปเบิกที่กองทุนประกันสังคมได้จ้ะ พี่อ่ะจ่ายค่าแพมเพิร์สค่านมเหอะ
โอ้โห พี่นี่นะกะจะโชว์หน้าใหญ่จ่ายให้สักหน่อยเมียจะได้ชมลงเฟซนะดูสิดันมารู้ทันพี่อีกเราเนี่ยเก่งจังเลยนะ <laughs> ค่านมค่าแพมเพิร์ส oh my god
5. กรณีสงเคราะห์บุตร
นอนนะจ๊ะนอนนะ เอาพ่อมาดูลูกหน่อยแล้ว
จ้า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  โอ้ลูกจ๋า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 อย่าเพิ่งร้องนะครับนะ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 โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ โอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยแม่ร้องใหญ่แล้วทำไงดีอะโอ้
โอ้ย แม่มาแล้วจ้าแม่มาแล้วลูกเดี๋ยวเพิ่นนะคะ เอาพ่อกาน้ำร้อนได้หรือยัง
ได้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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ลูกลูกลูกจ๋าอย่าร้องนะอย่าร้องนะโอ้โอ้โอ้แม่มั่วตัวไปหมดแล้วเนี่ยโอ
แล้วทำไม้ไม่เอาขวดนมมาแล้ว
โอ้นั่นน่ะสิโอ้โอ้ ไหนจะค่านม
ไหนจะค่าแพมเพิร์ส
เฮ้อทำไมแบบนี้เราต้องเฮ้เพราะผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ 600 บาท และจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่ง 6 ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน 3 คนค่ะอ๋อสำหรับผู้ประกันตนที่มีการเปลี่ยนงาน อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมด้วยนะคะ
เอา
เฮ้
เย้ รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ600 บาทอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ปีบริบูรณ์
นี่นั้นเรามาทำลูกกันอีกสักคนสองคนดีไหมพี่ไหวนะน้องไหวไหม
น้องไม่ไหวอ่ะ
นะจิกจีจิกจี
บ้าเหรอคนเดียวก็แย่แล้ว
จะได้มีเพื่อนกับตัวเล็กมันนะ
6. กรณีชราภาพ
<laughs> ยายจ๋า
แกเป็นอะไรของแกละตาเฒ่าเอ้ย
ฉันกลัว
กลัวอะไรล่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วกลัวไม่มีเงินใช้ ไม่อยากรบกวนลูกอะเนาะ
แกจะร้องทำไมแล้วพาฉันร้องไปด้วย
โอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะเราจะมีเงินใช้ยามเกษียณแน่นอนนะเพราะผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า180 เดือนหรือ 15 ปี จะมีสิทธิ์ได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนในอัตรา20%ของค่าจ้างก่อนเกษียณตลอดชีวิตแต่ถ้าหากจ่ายเงินสมทบไม่ถึง180 เดือน ก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อนแทนไปเลยนะจ๊ะ ประกันสังคมห่วงใยใส่ใจผู้ประกันตน
เท่านี้ก็อุ่นใจแล้วยายเอ้ยได้รับเงินบำนาญชราภาพ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องตาเท้า
7 กรณีว่างงาน
ลบเอ้ลบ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  ลบลบลบเออเออเออ ลบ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 
ว่างไหม
ว่างมากเลยจ้า
ว่างอะไร
ว่างงานจ้า
แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้
ใจเย็นกันก่อนมาเอาเงินที่นี่นะจ๊ะเพราะผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมีสิทธิ์จะได้รับเงินทดแทนในระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน180 วันและที่สำคัญนะคะเราจะจ่ายให้ตามอัตราที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดทั้ง3กรณีไม่ว่าจะเป็นกรณีถูกเลิกจ้างกรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างและกรณีเหตุสุดวิสัยนะคะ ทั้ง3กรณีนี้สำนักงานประกันสังคมเราดูแลให้นะคะ
เห็นไหมล่ะว่างงานแต่ได้รับเงินทดแทนในระหว่างว่างงานนะจ๊ะ
ว่างมากใช่ไหม ไปเลยในครัว ซักผ้าล้างจานทำกับข้าวอาบน้ำมารดน้ำต้นไม้
เธอนี่มันเก่งจริงๆเลยนะซักผ้าทำกับข้าวอาบน้ำหมารดน้ำต้นไม้ไม่ต้องใช้น้ำยาใช้ผัว
ส่งเงินสมทบรับสิทธิประโยชน์สูงสุด7กรณีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1506ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะหรือช่องทางติดต่อตามนี้